เอาละครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับอ่ะตอนนี้เราอยู่กันในเกม Fisch เหมือนเดิมนะครับ แล้วพบกับผม NoobStar Sigma Boy นะจ๊ะอ่านะครับ ตอนนี้คือผมเนี่ยจะให้ทุกคนดูคืออควาเรียมผมเนี่ย ผมสามารถทำเงินได้ที่หกล้านแปดแสนนะครับหกล้านแปดแสนเนี่ยต่อชั่วโมงเลย แล้วก็ เอ็ก พี อยู่ที่ล้านหนึ่งเนาะคือเยอะมากๆนะครับ ตอนนี้ แต่ว่าอควาเรียมผมเนี่ยทุกคนอาจจะมองไม่เห็นนะ เดี๋ยวผมไปดูให้ชัดๆแล้วกันนะครับ นี่เลย ปลาหาย <laughs> ปลาหายไปไหนวะเฮ้ยปลาผมหาย คือมันบั๊กเว้ยตอนเนี้ยมันบั๊กมันบั๊กมันบั๊กนะเดี๋ยวผมรีก่อนแล้วกัน เอ๊ะ อะไรอะ DDEEDSHOP ไงเออสินค้าและบริการต่างๆมากมายใน map Fisch ขายรหัสไก่เบ็ดไก่เวี่ยวนะครับมีไก่ candy ด้วยนะทุกคนแล้วก็บริการ game pass ต่างๆ ก็สามารถกดได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนะครับ เคยไหมเล่นเกมจนแบตหมด แบตเสื่อมเครื่องร้อน จะฟาร์มก็ฟาร์มดีไม่ได้ เอานี่ไป UgPhone Application ระบบคลาวด์มือถือ เหมาะมากสำหรับสายฟาร์มข้ามวันข้ามคืน ต่อให้จะปิดเครื่องไปแล้วก็ตาม เสียมันแค่ละสิบบาทเท่านั้นลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ แล้วก็กลับมาแล้ว อ่ะอควาเรียมของผมตอนนี้ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ ประมาณหกล้านแปดแสนต่อชั่วโมง โดยของที่ผมจะใส่เนี่ย มันจะมีนี่ครับที่หลักๆเลยนะ คือ Giant Mossy Profane Leviathan ตัวนี้ครับ ซึ่งหาได้จากไหนนะหายากมากๆ <laughs> เพราะว่าเราต้องเสก Leviathan แล้วมันมีโอกาสที่จะเกิดเป็น Leviathan แบบระดับ Secret นะครับ เป็น Leviathan ที่เอ่อเป็นระดับ Profane อ่ะ ซึ่งหายากกว่าปกติ มันต้องลุ้นอะต้องลุ้นเอานะว่าจะเกิดไหมอะแล้วว่าเมื่อวานอะมันมีเกิดพอดีนะครับ และเราเนี่ยสามารถใช้เบ็ด Elder dupe ได้นะ ยิ่ง dupe ยิ่งดีนะครับ ทีนี้เนี่ย ตัวนี้พอเอาออกมาปุ๊บเนี่ยผมก็ได้นะครับ ตัวนี้เต็มๆเลยนะล้านหนึ่งต่อชั่วโมงหนึ่งล้านต่อชั่วโมงนะครับ ซึ่งเยอะมากแล้วก็เอ่อค่า เอ็ก พี ได้อีกแสนหนึ่งเนาะอีกแปดนาทีเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะได้ละนี่นะครับ เสร็จแล้วก็มีนี่ครับสไปอัคโคโรควาคามุยอะไรสักอย่างนะครับ ตัวนี้จำไม่ได้ว่าตกตอนไหน แต่น่าจะตกตอนอีเวนต์นะนะ อืม ตกอีเวนต์นะ ตัวนี้ได้อีกหกแสนนะครับ มีฟลอปปี้ฟลอปปี้ได้อีกเจ็ดแสนนะครับฟลอปปี้ตกได้จากอีเวนต์ของแอดมินนะครับ ช่วงสุดสัปดาห์นะครับ Mossy Elder นี่ก็ได้เยอะนะทุกคนสี่แสนเลยนะ เยอะมากนะ ไม่น้อยเลยนะครับ แล้วก็ Alien Moon ตัวนี้ได้อีกห้าแสนเยอะมาก อันนี้จริงๆผมจะเอาไปรีน้ำหนักได้อยู่นะ เออ เพราะมัน big อยู่ แล้วก็ Giant Disturbed ครับ Giant Disturbed Leviathan Leviathan ธรรมดาก็ใส่ได้นะทุกคน ผมใส่มาถึง สาม ตัวด้วยกันนะครับ จะมี Disturbed นะครับ ตัวนี้ได้ เก้าแสนเลย ได้จากเบ็ด เอ่อ เบ็ดนี่ครับ Dream Burger นะครับ ตัวนี้ Dream Burger ได้เยอะอยู่ มันคูณ สิบหกจุดสิบหกจุดสาม มั้ง เออ สิบหกจุดสาม นะครับ ไม่ก็คูณ สิบหก เป๊ะนะ ตัวนี้ได้เยอะมาก แล้วก็น้ำหนักเดี๋ยวได้เยอะเหมือนกัน เสร็จแล้วเนี่ยก็มี Fabulous ครับ Fabulous Leviathan Giant นะ เป็นระดับ Giant ก็ได้จากเบ็ด Fabulous อีกเช่นเคย ตัวนี้ Fabulous นะครับ สามารถหาได้ตกหาวได้นะ ยิ่งได้น้ำหนักเยอะได้ยิ่งดีนะครับ แล้วก็ Giant Silent Spirit ตัวนี้หาได้จากเบ็ดนี่ครับ Evil Evil Pig Fox นะ สามารถรีหาได้ แล้วก็น้ำหนักเนี่ยผมจะเอานี้ไปรีเพื่อเพิ่ม เพิ่มเอ่อตัวของน้ำหนักนะครับ ซึ่งจำเป็นมากในการเอามาใส่อควาเรียม แล้วก็นี่ครับอาหาร พวกค่าอาหารเนี่ยซื้อไว้ให้หมดนะ ทุกคนซื้อไว้ให้หมด ตอนนี้ผม sell out หมดละเหลือแต่นี่ แล้วก็กด use กด use กด use ไปครับ พอ use แล้วเนี่ยเอ่อพวกค่าอะไรต่างๆเนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นเยอะเลยนะทุกคน เออ เยอะมากนะครับ ลองทุกคนลองพิจารณาดูนะ ว่าตัวเองเนี่ย ใส่อะไรดีนะครับผมผมใส่ประมาณนี้ แล้วผมเนี่ยอยากรู้ว่าของทุกคนเนี่ย ตัวไหนแพงที่สุด เอามาคนละหนึ่งตัวนะครับ ตัวไหนแพงที่สุดของทุกคนนะ และติด buff อะไรสถานะอะไรนะครับ สามารถบอกผมได้ที่ใต้คอมเมนต์นี้เลยนะ เดี๋ยวผมเนี่ยจะพาทุกคนไปรีน้ำหนักดีกว่า นี่ครับ กดนกหวีดมา traveling แล้วก็ว้ามาที่ ก็รีน้ำหนัก เดี๋ยวผมเนี่ยจะเอาตัวของ Moon Moon Alien นะครับ มารีหาน้ำหนัก ตัวนี้ ปึ๊บ ตอนนี้มันอยู่ในอควาเรียมนะผมต้องเอาออกมาก่อนนะครับ ขออนุญาตเอาออก นี่ไหนวะ นี่ ตอนนี้มันเป็น big อยู่นะทุกคน ออกมาปุ๊บเหลือเท่าไหร่เนี่ย เหลือหกล้านปะหกล้านเป๊ะนะครับ ถ้าถ้ารีเนี่ยผมเน้นเอา Giant เลยนะ เอา Giant นะครับ ตอนนี้มันเป็น big อยู่ เอาละทุกคน พร้อมนะครับ รีน้ำหนัก โดยรีน้ำหนักเนี่ยเราต้องได้คูณสองมานิดนึง เนี่ยครับเนี่ยหนึ่งจุดสองเนี่ยสักสองตัวเราก็ได้ละ ถ้ามันติด big มาตั้งแต่แรกนะ เชิบตายไม่ได้ ตายไม่ได้ เหมือนเล่นเหมือนเล่นพนัน <laughs> จริงๆนะ สำหรับแบบ หายเนี่ย ถ้าน้ำหนักไม่พอใจนะครับ เราสามารถรีได้เรื่อยๆเลย แต่เสียทุกครั้งเนี่ยคือเสียหนึ่งพันทุกครั้งเลยนะทุกคน ฮึบอ่ะ Giant เปล่า big เฉยๆยังไม่ได้นะครับ อันนี้คือได้ big เฉยๆ เราสามารถเปิดมาเช็คได้นะทุกคน ผมต้องการเอ่อตัวโน ปลาทองเนี่ยประมาณสองตัวนะถึงจะได้นะครับ ระดับ Giant อะไรอย่างนี้ โอ้ ผมอยากเน้นตรงกลางมาก ผมจะเริ่มจากตรงกลางตลอดเลยนะ อย่างนี้ล่ะ อย่างนี้ล่ะ โอ้โห ไม่ได้ อืม อันนี้ก็ไม่ได้ อืม ไม่ได้ โอ้ย ยากมากทุกคน บอกเลย โห โอ้ เฮ้ย ค้างมาแล้ว เอ้า เอาค้างค้างค้าง รีรีรี กดใหม่ เอ้า ตรงกลางไม่ติดอีกอะ เมื่อกี้มีปลาทองสามตัวเลยนะ อือหือ อาจจะรีตั้งฮะตรงนี้นานหน่อยนะทุกคนเดี๋ยวผมตัดให้ดีกว่า จะได้เร็วนะ โอเคครับทุกคนตอนนี้คือผมทำได้เต็มที่เท่านี้จริง <laughs> ได้ปลาทองมาสองตัวแล้วโอเค ก็เทคครับประมาณห้าหมื่นกิโล เดี๋ยวลองเอาใส่ดู เฮ้ยเป็นบิ๊กเหมือนกันนะแต่อาจจะไม่ถึงไจแอนนะครับแต่รีออกมาแล้วน่าจะได้มากกว่าเมื่อกี้ปะ เมื่อกี้เราได้เท่าไหร่นะห้าแสนพอๆกันโอเครีตั้งนาน โอเคครับทุกคนตรงนี้เนี่ยสามารถรีหาน้ำหนักได้นะแต่ว่าต้องลุ้นหน่อยโคตรยากเลยแหละ <laughs> ยากพอสมควรเลยนะ แล้วก็ ตัวตัวพวกนี้อยากให้เน้นนะครับเนี่ยใส่นี่ด้วยใส่พวกนี้นะครับใส่เยอะๆได้ยิ่งดีนะทุกคน <coughs> นี่ครับนี่คือของรางวัลที่ผมได้ชั่วโมงนี้หกล้าน หก เอ็ม นะครับประมาณ หก เอ็ม แล้วก็ เอ็กซ์ พี ประมาณ เก้าแสน รับไป คิดดูถ้า หก เอ็ม เนี่ยมันเอาไปคูณกับชั่วโมงใช่ปะ ชั่วโมงละ หก เอ็ม อ่ะหกคูณสิบสองเท่าไหร่ละหกหนึ่งหกสองสองสามสี่สี่สี่ห้าสามสิบหกหกหกเจ็ดสิบสองหกเก้าสี่แปดหกสี่สี่โอ้โหแบบ หนึ่งวันก็เป็นร้อยล้านแล้วนะครับยี่สิบสี่ชั่วโมงเนี่ยเป็นร้อยล้านเลยนะเออนานมากถ้าเก็บสักสองอาทิตย์เนี่ยบอกเลยช่ำๆนะครับโอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ผมด้วยไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบายจ้า